สุกแล้วค่ะ ยกลงแล้วค่ะ เชิญทุกท่านทุกคนค่ะ เชิญเลยนะคะ อะไรแกงผักรวมก็แล้วกันเนาะ แกงแบบบ้านๆ ชีวิตบ้านๆ นะคะ นี่ค่ะ เรียบง่าย ไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องอะไรละ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น จัดแค่นั้นก็พอ ไม่ต้องอะไรนักหนาเนาะ พอดีอยู่ท่ามกลางฝนตกด้วยนะคะ ท่ามกลางฝนตกเนาะ เราจะทำกับข้าวนะ ยังไม่มีอะไรทานเลยเนาะ ซื้อกระเทียมมากระเทียมงอกหมดแล้วค่ะ โอเค มีแค่ไหนเราจะแกงผักแค่นี้เนาะ มีแค่ไหนกินแค่นั้นเนาะ ค่ะทุกคน พร้อมแล้วค่ะ ไปกันค่ะ มีแค่นี้นะคะ ไปค่ะ เตรียมตั้งหม้อ เอาพริกลงนะ โขลกพริก เอาพริกลงแล้วนะคะ ตามลำดับนะคะ เสียงรบกวนข้างๆ ก็คือน้องๆ ก็ทำงานบ้านจัดสรรนะคะทุกท่าน ครัวติดกับพื้นที่เนาะ ใกล้ๆ เคียงกันนะคะ แอดก็เอาตำน้ำพริกละลายลงไปแล้วค่ะ ละลายในน้ำอุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ให้เราปิดแป๊บหนึ่ง เราจะไปจัดการหลายๆ อย่าง ถ้าเขาเดือดแล้วก็จะเอาผักลงก่อนนะ ผักที่สุกยากนะคะ จะประมาณนี้เด้อ ไปติดตามกันค่ะ ไปว่าขั้นตอนเป็นอะไร แกงอะไร เขาเรียกแกงอะไร เอาซื้อเห็ดกระด้าง หรือว่าเห็ดลม ทางเหนือเรียกเห็ดลมนะคะ เห็ดลมอ่อนก็ไม่อ่อนเชิงอะนะ ไม่เชิงอ่อนไม่เชิงแก่ก็นี่แหละ เอามาจัดการแกงรวมกัน ผักรวมมิตรกันแล้วกันเนาะ แครอทนะ แครอทโยนลงไปค่ะทุกท่านทุกคน แอดก็เปิดกล้องแล้วนะ ไม่ทันค่ะ ตอนที่เอาโยนลงไปค่ะ กล้องตกไปแล้ว ภาพสวยๆ เกิดผิดพลาดค่ะ มา ยินดีต้อนรับเด้อ เข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน เนี่ยพายุมามืดตึ๊ดตื๋อเลยค่ะ ลืมเปิดไฟกันทุกท่านทุกคน ตอนนี้เรากำลังเอาครบทุกอย่างแล้วนะ เราจะตักขึ้นแล้วค่ะ เราจะพร้อมจะตักเอามาทานแล้วนะคะ พายุก็เข้ามาตรึมตรึมตรึมนะ เวลานี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะตักแล้วยกไปในห้องนอน เอ้ย ไปในห้านะ ข้างในบ้านนะคะ เราไปนั่งกินข้างในบ้าน บนโต๊ะในบ้านค่ะ มาทานด้วยกันเด้อ แกงผักรวมค่ะ ก็ได้ น่าจะได้สองมื้อเนาะ สองมื้อก็แบ่งเท่าไหร่อ่ะ เห็ดกระด้างถุงละ 20 บาท สองถุง 40 บาทเนาะ ถั่วฝักยาว 10 บาทนะคะ แครอทหัวละ 10 บาทก็ไปแล้วนะคะ 40 80 บาทแล้วนะ หมูอีก 40 บาทนะคะ ก็ 120 บาทเนาะ ประมาณนะ เราตีเป็น 140 แล้วกันเนาะ 140 บาทนะคะ มันอร่อยค่ะทุกท่านทุกคนเนี่ย ได้สองมื้อเลยนะคะ หมูเราจะประมาณ 40 บาทพอเนาะ ประมาณนี้นะคะ แบ่งใส่อย่างเยอะค่ะ หมูก็ไม่เห็นทุกท่านทุกคน ที่เราเอาหมูใส่ก็ไม่เห็นนะ คลิปนั้นน่ะ ที่เอาหมูลงก็ไม่เห็น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่าโทรศัพท์เป็นอะไร ตอนที่เอาหมูใส่อะไรใส่ก็ไม่เห็นเนี่ย มารอบสุดท้ายนะ โอ้ แล้วก็กดไปกดมาทำไมกดไม่ได้ก็ไม่รู้ แปลกเหมือนกันค่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยก็จะอาบน้ำเนาะ พายุมาอีกรอบหนึ่งแล้วทุกท่านทุกคน มืดครึ้มตรงเนี้ยเบาไปละ เบาไปละ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกเยอะแยะแล้วนะคะ เวลานี้ ที่ลำพูนนะคะ เล่าสู่กัน
สุกแล้วค่ะ จัดการค่ะ เรียบร้อย จะได้กินแล้วข้าว ฝนก็ตกรินๆ มาแล้ว สุกแล้วค่ะ จัดการค่ะ เรียบร้อย จะได้กินแล้วข้าว ฝนก็ตกรินๆ มาแล้วค่ะ มา ยินดีต้อนรับเด้อ เข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน
ท่ามกลางฝนตกเนาะ เราจะทำกับข้าวนะคะ ยังไม่มีอะไรทานเลยเนาะ ซื้อกระเทียมมากระเทียมงอกหมดแล้วค่ะ โอเค อ่ะ มีแค่ไหนเราจะแกงผักแค่นี้เนาะ มีแค่ไหนกินแค่นั้นนะ ไปค่ะทุกคน พร้อมแล้วค่ะ ไปกันค่ะ มีแค่นี้นะคะ ไปค่ะ ทุกคนที่ยินได้เสียงปิ๊กปิ๊กป๊อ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 กแป๊กแป๊ก อันนั้นคือน้องๆ ก็ทำบัตรบ้านจัดสรรข้างๆ นะคะ ติดรั้วกับบ้านเราเลยเนาะ ประมาณนี้ก็มีเสียงดังรบกวนนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เวลานี้ค่ะ บ้านแอดนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ ฝนตกพรึมพรำพรึมพรำนะคะ ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝน แล้วก็หิวข้าวด้วยประมาณนี้นะคะ ทำกับข้าวไปด้วยฝนก็ตกพรำๆ นะคะ แอดก็มาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ นี่ค่ะ แกงเดือดปุดๆๆ แล้วก็เรียงลำดับผักเนาะ เอาผักที่ใส่ยากที่สุกยากนิดหนึ่งก็เพิ่มลงไปนะ ก็คือหัวแครอทใส่ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ หัวแครอท ไอตอนที่เปิดกล้องอะ เอาโยนลงไปไม่ได้บันทึกนะคะ ขอโทษขออภัย พอเห็นแล้วก็นี่เลย ไปอยู่ในหม้อนิ่งๆ <laughs> ประมาณนี้นะ น้ำก็เดือดปุดๆๆๆ แล้วต่อไปแล้วก็เรียงลำดับลงมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ยาวไปยาวไปนะคะ
มา ยินดีต้อนรับเด้อ เข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน
แล้วก็สุกแล้วนะคะ หาภาชนะมาตักค่ะ จะได้ทานกันแล้วนะคะ บ่าย 2 โมงจะ 3 โมงแล้วนะคะ เวลานี้นะ หิวแล้วค่ะทุกคนค่ะ พายุก็เข้าเนาะ เออ ทั้งวี่ทั้งวันนะ แป๊บแป๊บแป๊บ พอแสงสว่างมาแป๊บแป๊บไปอีกแล้วนะคะ มืดตึ๊ดตื้อ เวลาเนี่ยมืดเลยนะ มืดค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ ให้เห็นภาพตรงนี้ก็ไม่ชัดเนาะ ก็ไม่ได้เปิดไฟนะคะ กราบขอโทษขออภัยเด้อ มา พร้อมแล้วค่ะ จะตั้งชื่อว่าอะไรเนาะ แอดใส่เห็ดเนาะ เห็ดกระด้างหรือเห็ดลมทางเหนือนะ ก็มีแครอทเนาะ แล้วก็ มะอะไร มะถั่วเนาะ ถั่วเนาะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็หมูแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ สิ่งประกอบ เขาเรียกอะไร สมุนไพรก็มีตะไคร้ กระเทียม พริกนะ เครื่องปรุง พร้อมเกลือ กระเทียม หอม แล้วก็อะไรเอ่ย ตะไคร้เนาะ กะปิ แล้วพริกไทย แอดใส่พริกไทยไปด้วยเด้อ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าจะกินหมูอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างแอดต้องมีพริกไทยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน มันจะกลมกล่อมดีเนาะ มันก็จะเผ็ดเผ็ดเผ็ดมาปรุงรสปรุงหน้าด้วย เขาเรียกอะไรนะ ผักชีโรยหน้าเข้าไว้เนาะ <laughs> เอาผักชีโรยหน้าค่ะ เนี่ยค่ะ ผักชีโรยหน้าค่ะ หอม มีกลิ่นหอมนะคะ ส่วนมากแอดจะไม่ชอบใส่ผักชีนะคะ มีเท่าไหร่กินแค่นั้น อันนี้ซื้อมาวันก่อนนะ ลืมนะ ลืมเอามาใช้เนาะ นี่ประมาณนี้ ดูเอานะคะ เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแอดทำออกมานะ ทำง่ายๆ ได้ใจความก็แค่นี้นะคะ ได้เวลาก็ตักมาเลยค่ะ ตักขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะค่ะ ตักใส่ชามแล้วยกมาค่ะ ได้เวลาเสวยแล้วนะคะ ทำเหนื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆ ก็ได้แค่นี้ค่ะ กินแบบง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆ เนี่ย จะได้สบายใจเนาะ ทำอะไรก็ได้นะ ทำเพื่อมีความสุขก็พอ อย่าเอาอะไรมากมายไปเกินตัวนะคะ เอาพอเพียงนะคะ เราเน้นพอเพียงของเรานั่นเอง ไปกันค่ะ ยาวไปยาวไปก็แค่นั้นแหละ ไอ้ข้าวมันก็ไข่สองฟองแค่นั้นแหละเนาะ จะประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยเด้อ บ้านชีวิตเรียบง่ายนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมแขนของทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ก็ฝากดูพรีเมียร์นะคะ คลิปสั้นๆ เนาะ 8 นาที 9 นาที บางทีก็ 10 นาที 15 นาที ก็แล้วแต่ความยาวของคลิปแต่ละคลิป แต่ละ EP เนาะ กินข้าวกับทุกคน มาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วนะ เสร็จแล้วยกมาแล้วนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันเด้อ เพิ่งลงไลฟ์มาค่ะ ตอนนี้น่าจะบ่าย 3 โมงแล้วนะคะ ฝนก็ตกนะคะ ข้างนอกค่ะ ฝนตกค่ะ ได้ยินฝนตกพรำๆ ไหมคะทุกท่านค่ะ ฝนตกพรำๆ ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกท่านทุกคน ฝากเลิฟฝากไลค์ กดติดตามไปมาหาสู่กันนะคะ สุขสวัสดีค่ะ เราเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ แล้วมีเมนูอะไร EP ต่อไปแล้วเราจะเอามานำเสนออีกทีหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หน้าฝนอากาศเปลี่ยนแล้วก็ต้องอบอุ่นร่างกายไว้ก่อน เดินทางปลอดภัยนะคะ ใช้รถใช้ถนนก็ขอให้มีสตินะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขับรถด้วยความปลอดภัยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ